สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามไดร์นะครับ Birdy5 นะครับ Driving Range นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนักช่อง NATCHON TEE Golf นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองทดสอบซ้อมตีนะครับ driver นะครับของ Ping G430 Max 10K นะครับ เดี๋ยวเราไป test ตีดูนะฮะว่า วันนี้เวลาเราซ้อมจะเป็นยังไงบ้างนะแล้ววันนี้ฝนตกเนี่ย อาจจะได้ยินเสียง contact ลูกไม่ค่อยดี เดี๋ยวไปดูฮะ
ครับสำหรับ driver Ping ชุดนี้นะครับเป็น driver ใหม่ที่นัดเพิ่งได้มานะครับราวๆประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ ก็มีโอกาสได้ซ้อมตี driver ค่อนข้างน้อยวันนี้ก็เลย มาลองซ้อมตีครับให้เกิดความคุ้นชินกับวงนะครับ แล้วก็ไม้ใหม่ หัวใหม่นะครับรวมไปถึงก้านอันใหม่ครับที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 58 กรัมนะครับ Flex S ครับผมก็มาลองตีนะครับ เพื่อจะได้เช็คเรื่องระยะตัวเองนะครับ speed บอล club speed ต่างๆ ว่าจังหวะเราตีเนี่ย โอเคไหมอะไรเงี้ยครับ ส่วนระยะ driver ใหม่ Ping ที่นัดตีอยู่ก็เฉลี่ยอยู่ราวๆประมาณสัก 260 หลานะครับ ต่อค่าเฉลี่ยในการตีนะครับ อาจจะมีถึง 270 บ้างหรือ 250 ปลายๆบ้างก็ตีเฉลี่ยแล้วว่า 260 driver เก่าของนัดนะครับ เป็น driver ของ TaylorMade ครับ เป็น RBZ นะครับผมก็ ก้านเนี่ยจะเป็น Flex R นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าก้านอ่ะมันอ่อนไป จังหวะเรา club speed เราเร็วกว่า เหมือนหัวไม้มันลงไม่ทัน ก็จะมีอาการในการตี fade ค่อนข้างบ่อย เพราะว่าเราอาจจะเข็นหรือจะเร่งลงมาครับ จังหวะมันอาจจะลงไม่ทันทำให้หน้าไม้เราเปิดครับ แต่พอได้มาตี driver ตัวใหม่ Ping ตัวนี้ผมรู้สึกว่าระยะเราดีขึ้น ถึง 30 หลาเลยครับ เพราะระยะก่อนหน้านี้ที่ตี TaylorMade RBZ นะครับ ก็จะอยู่ระยะประมาณสัก 235 ประมาณนี้ครับ เป็นค่าเฉลี่ยละ ก็รู้สึกค่อนข้าง happy กับ driver ใหม่มาก ๆ เลยครับ ส่วนสนาม Birdy5 นะครับผมเป็นสนามใดที่มีราคาลูกถาดกอล์ฟนะครับ ก็ 50 บาทต่อถาดถือว่าไม่แพงเลย รวมไปถึงกับได้ลูกใหม่นะครับมาตีก็ได้เช็คระยะตัวเองได้ สนาม Birdy5 อยู่แถวๆย่านสุวรรณภูมินะครับ ทางเข้าที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เพื่อนๆท่านใดพี่ๆนักกอล์ฟท่านใดนะครับ ก็อยากมาซ้อมได้ที่นี่ด้วยราคาถาดกอล์ฟที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็สามารถมาซ้อมได้มีทั้งชั้น 1 และชั้น 2 นะครับผมแล้วก็มีทั้งสนามให้พัตต์นะครับ สนามให้ชิป รวมไปถึงบ่อทรายนะครับ ในการไปซ้อมทรายด้วยครับครับ วันนี้ก็ต้องไปละฮะก็ enjoy golf enjoy game นะครับผมมีความสุขในการตีกอล์ฟครับ